สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาส่องพิสูจน์พระของใหญ่ชินบัญชรนะครับ ที่จะแจกให้ FC ทางช่อง FC ของใหญ่ชินบัญชร 100,000 องค์ในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ตอน 10 โมงเช้า ถึงเที่ยงนะครับ เราจะส่องพิสูจน์ให้ก่อน ว่าเป็นเนื้อไหนเนื้ออะไร
อืมครับ
เพื่อที่ความสบายใจของทาง FC
ครับ
ว่าชอบหรือไม่ชอบ ใช่หรือไม่ใช่พี่ใหญ่นี่พระที่ทั้งที่กองอยู่ข้างหน้านี่มีกี่พิมพ์
ครับ ก็จริงๆแล้วว่ามันมีทั้งหมด9พิมพ์นะครับวันนี้เราขึ้นมาลังหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยใส่ซอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอีก2วันก็น่าจะแล้วเสร็จ
ครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวรอซองก่อน
ครับ
แล้วพระพวกนี้ก็คือเป็นพระที่บอกเลยว่าเป็นพระเก่า
ครับ
สภาพเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ 80% ความสวยนะ
ครับ
เพราะว่าพระ100 กว่าปีเนี่ยมันจะวิ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เลยว่าเราอยากจะเอาพระชุดนี้ มีความตั้งใจว่าแสนองค์เนี่ยเราจะเตรียมชุดนี้ขึ้น
ได้ข่าวว่าจะปลุกเสกก่อนอธิษฐานจิตซ้ำ
ก็เดี๋ยวจะนั่งปกนะครับพระเกจิ5รูปนะครับก็จะนิมนต์มานั่งที่ในห้องนี้นะครับก่อนจะแจกเพื่อเสริมพุทธคุณให้
ครับ เพื่อความสบายใจของ
นะครับ
FC
นะครับเดิมทีมันก็พุทธคุณมีอยู่แล้วแหละครับแล้วก็ทำการสวดเป็น2รอบแล้วนะครับจากพระอาจารย์ยวงนะครับ
ครับ ปลุกเสกไป2 ครั้งแล้ว
และรอบนี้ก็คือ ก็ต้องปกติเราปกเปี่ยวคราวนี้5รูปเลย
ครับ
เสริมพุทธคุณครับอีก
ครับผม
เอาให้แรงแล้วคือได้ไปเนี่ยต้องมีประสบการณ์นะครับอาจจะโชคดีถูกหวยรวยเบอร์หรือทำมาค้าขายขึ้นก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ คิดพี่ใหญ่คิดยังไงถึงมาแจกพระฟรีมีแต่คนอื่นเขาขายกันทั้งนั้นใหญ่ทำไม
ทุกคนคิดว่าการขายเนี่ยนะครับได้เงินมาแล้วต้องทำอะไรนะครับแต่เราไม่ได้มองตรงนั้น
ครับ ครับ
นะครับพระเราเยอะนะครับด้วยที่ว่าหนึ่งสถานที่เก็บเราอาจจะไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับเราก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากได้
ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าเราแจกฟรีซะทีเดียวก็บอกว่าใครจะร่วมทำบุญกับเราก็ได้
ครับ
แล้วเราก็เอาเงินตรงนี้ไปทำนะครับประโยชน์คืนสังคมได้ไหมเนี่ยนี่คือนโยบายที่เราคิดค้นแล้วก็ทำมาตลอด
ครับครับ จะตั้งตู้ร่วมทำบุญไว้
ก็เดี๋ยวจะตั้งตู้ไว้2ตู้นะครับใครที่จะร่วมบุญมีจิตศรัทธาก็อาจจะใส่5บาท10บาท20บาท100บาท1,000บาทก็ว่าไปนะครับก็แล้วแต่ความ
ครับผม
ชอบนะครับ
ครับ อ่ะพี่ใหญ่ เอาแต่ละถุงแต่ละถุงว่ามีอะไรบ้างเช่นยกตัวอย่าง
ก็ส่วนใหญ่พระเนี่ยนะครับบางทีเขาก็จะมาทำข้อถกเถียงกันนะครับในเรื่องของเอ้ยพระเนี่ย
ครับว่า
มีแบบไหนอย่างไรที่จริงพระเนี่ยมีหลักพิมพ์นะ
ครับ
คือเราก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับว่า
ครับ
อันนี้นะคือเบื้องต้นที่เราขึ้นมาจริงๆแล้วมันเยอะเยอะกว่านี้นะครับ
ประมาณ9พิมพ์
ก็อันนี้แค่ที่อยู่ตรงหน้านี่ประมาณ 2,000 เศษ
2,000 องค์
ครับ 2,000 เศษแล้วก็แยกพิมพ์ไว้นะครับเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บจะไม่ได้แยกพิมพ์แล้ว
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ใครอาจจะได้เจดีย์ทันแต่ปกโพอะไรพิมพ์ใหญ่ก็ว่ากันไปเพราะว่าเราจะไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว
พี่ใหญ่ไอคนที่บอกว่าใหญ่มีชินบัญชร มีโรงงาน
ก็
มันมาตามเจอโรงงานพี่ใหญ่ยัง
คือทุกวันนี้มันก็ยังหาโรงงานผมไม่เจอนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งไอ้พวกนี้ก็คือเหมือนว่า
เกรียนคีย์บอร์ด
นั่นแหละครับก็คืออยากจะโชว์โก้นะว่าตัวเองรู้นู่นนี่นั่นแต่จริงแล้วคือพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ เราให้รางวัลถึงล้านหนึ่งเหรอ
ผมให้ไป2 ล้านแล้ว
ให้ไปเพิ่มเป็น2 ล้านนะครับคุณช่วงตกงานนี้คุณขับรถตามใหญ่ชินบัญชร24 ชั่วโมงเลย
ก็คือเราก็บอกแล้วว่าการเล่นพระเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเชื่อ
ครับ
ต้องพิสูจน์ แล้วผมก็ไปพิสูจน์หลักทางวิทยาศาสตร์ให้หมดแล้วนะครับพอเราพิสูจน์จากตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราได้คือคำตอบ
ครับ ครับผม
นะครับแล้ววันนี้เราก็จะเผยปกติเนี่ยเราจะไม่โชว์พระแจกแต่วันนี้เราเอาใจ FC ครูอาจารย์ที่จะมารับแจกพระวันที่15 ตุลานี้เลยนะครับ
ครับผมเราจะขึ้นกล้องดู
ครับแล้ว
พี่ใหญ่มีน้ำยาหยดไหม
น้ำยามีครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องแล้วหยดน้ำยาให้ดูก่อนครับ
มีหมดนะครับตอนนี้น้ำยาได้ข่าวว่าไม่ขายแล้วนะ
เขาไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้ว
เขาเก็บไว้ตรวจเอง
ครับต้องใครที่จะ ไปเช็คกับเขาเนี่ยต้องไปเสียตังค์กันแล้ว
อ่า
นะครับจากปกติที่เราทำให้นะครับเพราะเขาไม่ขายน้ำยาให้เราไงเมื่อเขาไม่ขายน้ำยาให้เราเนี่ยเราก็ไม่สามารถเช็คให้ได้
อ่า ครับ
นะครับความมั่นใจมันก็จะหายไป
อ่า
นะครับแต่พระของเราเนี่ยส่วนใหญ่ละผ่านการตรวจสอบหมดแล้วแล้วก็ถ้วยรางวัลเนี่ยเราคว้าหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการันตีไปเรื่องของ
อ๋อ
ความพึงพอใจแล้วก็พุทธคุณได้เลย
อืม
ครับ
รอก่อนรอก่อน
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดประเด็นเลยนะครับพิมพ์ที่เราจะไม่พูดพิมพ์แล้วกันนะเอา
รอมันเอาไปเลย
ครับ
เนื้อหาส่วนใหญ่พระที่เราจะแจกเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อหาอย่างนี้หมดเลย
พี่ มันไม่ใช่สีฟ้านะครับหรือสีฟ้า
อันนี้จะไม่ใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีของเนื้อพระเลย
ครับ
สีจริงๆเลยคือเนื้อเนี่ยเขาจะหนึบนุ่ม
เดี๋ยวมันก็หายเอง
ครับ
แล้วก็จะดูเรื่องความแกร่ง
ครับ
นะครับหนึบนุ่มแข็งแกร่งนะครับก็จะ
ต้องขน
อืม
โดยประมาณนะครับแล้วท่านก็จะเห็น อะไรแบบสไตล์อย่างเงี้ยนะครับ100 กว่าปีเนี่ยเวลาดูสมเด็จวันละครั้งนะถ้าไม่ดูไม่ได้แบบนี้นะไม่ต้องซื้อเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องเช่าเลยนี่ขนาดแจกฟรียังให้เนื้อขนาดนี้เลย นะถ้าขายก็องค์หนึ่งก็เป็นล้านนะครับหลายล้านนะครับเขาบอกพิมพ์ใหญ่มาตรฐานก็ราคานู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
แล้วพระเนี่ยก็คือจะมีมวลสารก็จะซ่อนอยู่ในองค์พระอย่างเขียวก็อยู่ด้านบนขาวแล้วก็มีแหลบเนี่ยอย่างเงี้ยไพลินอย่างเงี้ยเนี่ยมีหมดเลยนะมันก็คือจะคือพระถ้าไม่มาผ่านการใช้เนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้าพระที่อยู่ในสภาพเนี้ยเราก็จะมองเห็นบ้างนะอย่างเงี้ยทองคำอย่างเงี้ยทองคำมันก็จะเป็นเส้นเป็นก้อนๆกระจายกันอยู่
ครับ ครับ
คือจะมีทุกองค์แต่ไม่ได้บอกว่าจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับมากน้อยนะครับอันนี้คือพิมพ์ที่1ที่เราเอามาโชว์และพิมพ์ที่2ก็จะไม่มีอะไรแตกต่าง อย่าเห็นตรงนี้ว่าอะไรนะจริงๆแล้วนั้นคือน้ำมันตั้งอิ่ว
ครับผม
คือขับจากข้างในออกมานะครับเนื้อหาก็จะเป็นทรงเดียวกันทั้งหมดนี่คือพระที่จะแจกนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะได้เห็นกันบ่อยๆนะพระที่ปกติเนี่ยการแจกเนี่ยเขาไม่บอกกันหรอกครับว่าจะแจกพระอะไรแต่ของเราเนี่ย
ครับ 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 เพื่อความสบายใจของคนที่มารับแจก
ขึ้นทั้งกล้องนะขึ้นกล้องเช็คน้ำยาอันนี้จะทำให้หมดนะครับแล้วก็
ครับ
สวดพุทธคุณใส่เข้าไปอีก
ครับ
เราอยากให้ทุกคนน่ะได้ของที่ดี
ครับ
นะครับผ่านการพิธาพุทธาภิเษก
ครับ
นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่4แล้ว
ครับ
นะรอบที่4ที่ว่าผมทำนะตั้งแต่ศูนย์เก่าแล้วก็มาที่เนี่ย
ครับ ครับ
ครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดและครั้งประวัติศาสตร์แล้วเราจะ
ครับ
บวงสรวงนะครับขึ้นฐานองค์พ่อปู่แม่ย่า
ครับ
นะครับ นี่ก็จะเราก็จะมานี้นะครับ
นี่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ใหญ่ชินบัญชรแจกนะครับ
นี่ครับก็จะไล่เรียงเลย
คือพระเนื้อแบบนี้ที่จะแจกออกไปนะครับ
ทุกคนจะได้แบบนี้เลยนะครับสภาพแบบนี้เลยทั้งหมด
ครับ
นะก็จะอยู่ในกระบวนการนี้ทั้งหมดคือสภาพ
ครับ
80% นะครับ
เฮ้ยพี่ใหญ่แดงๆนั้นเม็ดอะไร
แดงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพลอย
ครับ
นะครับพลอยตัวนี้ก็คือเป็นพลอยเมืองจันทร์
ครับ
นะครับถ้าเป็นลูกปัดก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับหรือเป็นพลาสติกก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับนี่อยู่ในจากในตระกูลของไอ
ครับ
เครื่องรางที่เขานิยมเอามาทำกันแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
เนี่ยก็จะประมาณนี้คือถ้าพระไม่กัดกร่อนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยมองไม่เห็นเลย นะเวลาพอพระที่ผ่านการใช้เรือผ่านการเวลาจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
นี่นะครับเป็น ที่ทำให้ดูเพื่อการตัดสินใจของคนว่า
ว่าควรจะมาเช่าหรือจะมารับแจก
มารับแจกไหม
คือส่วนใหญ่ผมจะสอนอย่างนี้หมดเลย
เอาให้สบายใจไปก่อนนะครับ
จะเช่าจะรับแจกมาที่นี่จบเลย
ได้ไม่ต้องถกเถียงกันภายหลังว่า
แล้วก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยไอ้คุณที่คุณแฝงแล้วคุณบอกเฮ้ยมันปลอมมัน มาดูอย่างนี้ก่อน
ครับ
ดูให้ได้อย่างนี้นะแล้วค่อยมารับ
ครับ
ปกติผมจะไม่โชว์
ครับ
บอกแล้วผมจะไม่โชว์แต่วันนี้เราเอาใจ FC ที่เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกล
ประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยมา
จะมาดีไหมนะและคนที่บอกว่าปลอมก็มารับไปดูก่อนสินะก็ตัดสินใจนะครับ
ครับพอแจกฟรีมารับไปศึกษา
มันไม่ได้เสียศักดิ์ศรีเลยเพราะคุณจะคุมมาปิดปากมาก็มันเรื่องของคุณนะแต่สิ่งที่คุณมาเนี่ยคุณจะได้สิ่งนี้กลับไปแล้วคุณก็จะเอาพระที่คุณมีกับพระที่รับแจกจากผมไปเนี่ยเราไปเทียบแล้วเราให้คนกลางนี่อาจจะเป็นลูกคุณก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ลูกดูที่เอาไหนมันเก่ากันนะคำตอบมันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปดูคนอื่นเลยนะเอาง่ายๆนี่คือวิธีการสอนของผม
เก่ากว่ากัน ครับ ครับ ครับ
นะอย่างนี้หมดเลยแล้วเนื้อหาอย่างนี้หมดเลย
ครับ
นะ ก็จะให้ดูกันไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อหาเนี่ยไม่แตกต่างกันแต่สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นในองค์พระ รับแจก 90% จะต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมด
ครับ
ส่วนอีก 10% เนี่ยนะครับจะเป็นพระที่อยู่ในตู้ด้านนี้นี่ครับจะรื้อแจกเหมือนกันนี่คือพระที่จะแจกอีก
เหมือนกัน
นั่นคือหมดเลย
ครับ
จะแจกหมดเลยคือไม่เอาไว้เลยจะมีพ่อปลารูปรออะไรอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
เราก็จะทยอยแจก
ครับ
เราจะได้ย้ายตู้ไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะพระเยอะพระเยอะจริงนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าพระที่จะแจกเนี่ยนะครับตัดสินใจ
ครับ
เห็นอย่างนี้ตัดสินใจได้ไหมว่าควรจะมาหรือไม่ควรมา
ครับ ครับ
นะไปเห็นสวยวิ่งวังที่ไหนมาผมไม่ทราบ
คือ ครับ
แต่สิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้อยากจะเห็นวันนี้เราเปิดให้ดูแล้ว นี่แหละครับของจริง
คือถ้าคิดว่าไม่แท้หรือไม่อยากได้เนื้อแบบนี้ไม่ต้องมาเลยเสียเวลา
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาแล้วมาช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเอ้ยอย่ามาเลยมาแจกพระเก๊
อ่า ให้บอกต่อไปด้วยได้ด้วย
ช่วยเวลาบอกเขาอ่ะช่วยแชร์ภาพนี้ให้ผมด้วย
อ่า
นะครับว่า มันเป็นยังไง
อ่า
นะจะได้รู้กันว่าอ๋อเฮ้ยแบบนี้อย่ามาเลยมันปลอมโอ้ถ้ามันนี้ปลอมได้ก็เลิกแล้วไม่ต้องแล้ว100 กว่าปีนี่มัน160
อ่า อ่าครับ
170ปีแล้ว
คือใหญ่ชินบัญชรกล้าท้าเลยว่าเฮ้ยเอาไปกระจายข่าวเลยพระใหญ่แจกพระปลอม
บอกว่าเนี่ยมันเนี่ยปลอมอย่าไปเอามาเลยนี่อย่างนี้เลยคือผมเปิดแฟร์เลย
อ่า
นะ ให้เอาเงี้ยเอาไปแชร์ช่วยแชร์ให้ผมด้วยดู YouTube แล้วแชร์เลยเนี่ยปลอมอย่าไปเอานะเก๊อะไรก็ว่าไปนะว่าไปเลย
อ่า อ่า อ่าเออ ครับไม่ติดใจ
ไม่มีการดำเนินคดีกันด้วยผมบอกเลยไม่มีการดำเนินคดีแน่นอน
ครับครับ
คือแต่ช่วยแชร์หน่อยนะ
อ่า
ว่าอย่าไปชวนแจกพระแบบเนี้ย
อ่า
อย่ามานะ
อ่า
แชร์ด้วย
อ่า
คืออยากให้แชร์ไงเขาจะได้รวมตัวว่าโอ้อย่ามานะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านนะ
อ่า อ่า สบายใจกว่า
อย่างนี้จะดีกว่าเห็นไหมแล้วก็จะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้นี่คือสภาพนะช่วยแชร์หน่อยนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำยาให้ดูน้ำยามีไหมพอมีไหม
มีครับมีครับมีหมดครับไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเราจะคือ
นะ
ครับ
คืออย่างนี้เราเห็นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราให้เอาความสบายใจเลยนะ
ครับผม
คือ ก็ใกล้หมดแล้วแหละนะพอหมดแล้วก็คงจะหาซื้อไม่ได้แล้วแหละ
อ่า
นะก็เดี๋ยวจะ ให้ทดสอบให้ดูนะครับ
ไอ้หยดน้ำยานี่เขาดูฟอง
เขาดูฟองใหญ่ครับ
นี่
ฟองใหญ่ครับพูดนี่ต้องเป็นฟองใหญ่อย่างเดียว โอ้โหพอหยดไปปุ๊บแหมเสียดายพระเลยหาย
จำจุดไม่ได้นี่นี่
อ๋อนี่ครับนี่
นี่นะครับลักษณะของฟองที่ขึ้นออกมา คือคนนี่ก็เข้าใจคิดวิธีทดสอบพระนะครับ
คือเดี๋ยวนี้นะครับวิทยาศาสตร์มันตรวจสอบได้เวลาเราทดสอบอย่างเงี้ยเราก็จะให้ดูกันว่าเนี่ย
ครับ ครับ
คือบางคนแบบว่า เอนตี้
อ่า
น้ำส้ม
อ่า
เขาก็จะบอกเอาน้ำส้มมาหยดทำไมอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ผมก็บอกว่าคุณลองดูก่อนนะ
ครับ
เขาไม่มีหรอกเอาน้ำส้มมาหยดกับพระไม่มีนะครับแล้วเราก็จะให้ดูว่าไอ้ฟองที่เราเห็นเนี่ยมันใหญ่มากน้อยเพียงใด
ครับครับ ครับ
คืออันเนี้ยจะเป็นตัวช่วยและเป็นตัวตอบโจทย์ก็บอกไปเลยเฮ้ย พระเก๊ไม่พอเอาน้ำยาเก๊มาหยดอีกถ้าช่วยแชร์เอาไปอีก
อ่า อ่า
เนี่ยมาได้ดูเนี่ยมันฟองใหญ่อย่าไปเอามันเลยมันปลอมแชร์กันไปเยอะ
อ่า อ่า เอ้ยพี่ใหญ่วิธีการทดสอบนี้หลายคนใช้ทดสอบทุกวิธีทาง
โอ้โห นี่ถ้ามีเครื่องสแกนโอเวเซนผมจะสแกนให้ดูเลย
อ่า
นะไปถึงขั้นนี้เลย
อ่า
นี่คืออยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไง
ครับ
นะโดยปกติเนี่ยเขาเช็ดไปแล้วโอ้ยพระผมเยอะไม่ต้องกลัวนะส่วนใครที่ได้รับแจกพระไปแล้วมีรอยอยู่หยดอยู่นะให้สันนิษฐานแล้วก่อนนะครับผมหยดน้ำยาองค์นั้นนะเก็บไว้เลยของดี
ครับ ครับ
นะแต่องค์ไหนที่ไม่โดนก็บอกว่าโอ้มันใช่แต่ยังไม่ผ่านการหยดนะแต่จะให้หยดทุกองค์เนี่ยมันก็ไม่ไหวมันก็เกินไปนะ
ครับ ครับ
คือเราหยดทดสอบเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่ได้พระไปเนี่ยสบายใจ
ครับ
นะครับวันที่15นะครับเห็นอย่างนี้แล้วตัดสินใจกันเองว่าควรจะเดินทางมารับแจกดีไหมหรือจะมาร่วมงานร่วมบุญกับเราก็ยินดีนะไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามาเนี่ยท่านจะได้เห็นบรรยากาศนะครับศูนย์พระเครื่องของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าใหญ่อันดับ2ของประเทศ
ครับ
แล้วมีพระโชว์เนี่ยมากกว่า 500,000 องค์อยู่แล้ว
ครับ
นะก็ใครไม่ได้ไปไหนก็เสาร์อาทิตย์นะครับก็สามารถมานะครับหรือรีสอร์ทโรงแรมแถวนี้มีเยอะแยะนะครับวันเสาร์รับแจกพระวันอาทิตย์นอนหรือนอนวันเสาร์วันอาทิตย์ค่อยกลับก็ได้
ครับ ครับผม
แถวนี้รีสอร์ทเยอะนะครับ
ครับ
ก็เดินทางมาเนิ่นๆนะครับจองโรงแรมจองรีสอร์ทกันนะครับก็นะครับมาดูกันในเรื่องของว่าพระแบบเนี้ยนะครับคุ้มไหมนะครับที่จะมารับแจก
ครับ เดินทางมา
นี่ก็เป็นกระบอกเสียงให้นะก็พระอย่างเงี้ยนะคือถ้าไม่มาเนี่ยมันก็
คือถ้าใครบอกว่าไม่ควรมาเดินแล้วแจกช่วยแชร์วิดีโอนี้ด้วยว่าเนื้อแบบนี้ไม่ต้องมานะครับ
โอ้โห อย่างเงี้ย
ครับ
คือให้จดจำไว้นะครับเราอยากจะให้ดูในเรื่องของหนึ่งนะพิมพ์ไม่ต้องไปดูมันเอาเนื้อให้ได้ก่อนพระสมเด็จถ้าเนื้อไม่ได้ก็จบแล้ว
ครับ ครับ เฮ้ย พี่ใหญ่ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ใหญ่ไม่ต้องดูพิมพ์แล้วหรือพิมพ์มันเยอะเกินไป
คือพิมพ์เนี่ยผมแม่นอยู่แล้ว
ครับ
หยิบพระมาก็รู้ว่าพิมพ์อะไรแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าเราอยากสอนให้ดูเนื้อมากกว่าเพราะเนื้อมันปลอมไม่ได้แต่พิมพ์มันปลอมได้นะปกโพทานแซมเขาก็ปลอมกันได้แต่เนื้อนี่ปลอมยากมาก
ครับ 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 ครับ
มีเนื้ออ่อนเนื้อเข้มเนื้อถึงยุคแล้วก็ยุคปลาย
ครับ
มันก็จะมีองค์ประกอบของมันแต่ถ้าว่าดูอย่างเงี้ยยุคเนี่ยยุคที่เรามาแจกเนี่ยเป็นยุคต้น
ครับ ครับ
นะครับก็อยู่ในราวๆปี0408 นะครับ2404
ครับ
2408ประมาณนี้นะครับอยู่ถือว่าอยู่ในยุคปลายไม่ถึงกับหลุดนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านมรณภาพปี2415 นะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเห็นเนื้อหาเงี้ยปุ๊บฟันธงเลย
ครับ ครับ ครับ
นะก็บอกแล้วว่ามีที่นี่ที่เดียวที่กล้าแจกพระแบบนี้นะครับปกติเขาจะแจกกะลีกะลาแจกอะไรก็ไม่รู้
อ่า ครับ
นะเอามาจับรางวัลกันก็พระอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บเราฟันธงโคมเดียวรู้เรื่องเลยนะ
ครับ ส่องให้ดูก่อนแจกนะครับ
นี่คือ มีที่เดียวนะที่กล้า
คือคุณไปนั่งพิเคราะห์พิจารณากันให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะมารับพระ
จดจำไว้เลยจดจำเนื้อให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเนื้อแบบนี้เป็นยังไงวะเฮ้ยทำไมมันจัดกว่าที่เราเคยเห็นก็ว่ากันไป
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้คือคำบอกเล่าของเราแล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจเองว่า
ครับ
ควรที่จะเอาไปครอบครองไหมเอาเป็นเก็บเป็นมรดกก็ได้ฝากลูกฝากหลานก็ได้นะครับเช่าในกรณีอีกกรณีก็ได้หนึ่งมารับแจกก็สามารถเช่าในงานได้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เราฟันธงอยู่แล้วเรามีให้หมดคือมาไกลได้หนึ่งองค์ก็ไม่คุ้ม
ครับ ครับ
ขอเช่าเพิ่มเราก็ยินดีแบ่งให้แต่ต้องติดต่อกับกรรมการที่เราจัดไว้นะครับไม่ใช่ว่าผมทำบุญเป็น100ผมจะเอา5
ครับ ครับ
องค์อันนี้มันผิดหลักอยู่แล้วทำบุญคือทำบุญเช่ากลับมันก็ต้องอีกราคาหนึ่งอันนี้ต้องชี้แจงก่อนอาจจะถูกกว่าปกติ
ครับ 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 ครับ
นะเพราะปกติผมเปิดอยู่ 5,000 10,000
5,000 10,000
ครับประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเช่ากันในงานเนี่ยเราอาจจะลดให้ประมาณสัก 30% ก็ได้
ครับ
อาจจะเช่าองค์ละ 1,000 2,000 อันนี้ต้องบอกก่อนนะ
ครับครับ
องค์ละ 1,000 2,000 เนี่ยท่านมีกำลังเช่าได้เลย
ครับ
ไม่จำกัดว่าต้องเช่ากี่องค์อันนี้เราก็เตรียมไว้ด้านนอกเหมือนกันว่า พระที่เราเตรียมไว้อีก step หนึ่งนะครับก็ถ้าบิดกล้องได้เราก็จะให้ดูเลย
ครับ
นะก็อยู่ด้านนอกนั่น
อ่ะพี่ใหญ่ครับ
ทั้งหมด
คนมารับแจกพระพี่ใหญ่แล้วจะไปสายเซียนห้างองค์เป็นล้านเป็นไปได้ไหม
อย่าไปฝันกลางวันนะครับเพราะเขาไม่ได้ภาพแบบเรา
ครับ เออ
นะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณอยากจะขายได้กำไรอย่างนั้น
ครับ
ผมแนะนำให้เช่าจากเซียนคนนั้นเลย
อ่า
แล้วสมมติว่าไปเช่าจากนายกแล้วคุณไปขายนายขอ
อ่า
จากกำไรขาดทุนมันก็ไม่แตกต่างกับราคาทอง
ครับ
นะครับออกจากร้านราคาตกกลับไปที่เดิมยังไงก็ร่วง
ครับ
ยากเพราะเขามี limit ในการ ตั้งราคาอยู่แล้ว
อ่า
เราต่างหากที่ดันทะลึ่งเซเข้าไป
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นนะมีเงินเป็นล้านล้านหรือเป็นสิบล้านเนี่ยผมแนะนำว่าซื้อที่ทำกำไรดีกว่า
ครับ อ่า
อย่างน้อยเนี่ย ที่ไม่มีหัก
ครับ
แต่พระมีหักนะครับ
อ่า
มีหาย
อ่า
พระไม่ได้คุ้มครอง
ครับ
เราจะคุ้มครองพระนะครับตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็สำหรับเซียนที่ชอบสวดเรานะครับมีตัวอย่างแล้วนะครับ
อ่า
ที่ไปสวดเขาแล้วต้องบำเพ็ญประโยชน์นะครับ
อ่า
คงไม่พูดเยอะ
อ่า
เดี๋ยวกระทบ
ครับ คือมาสวดเนี่ยมีพระหรือเปล่า
บางทีเนี่ยพระเนี่ยบางที ก็บอกว่าพระเนี่ยสร้างน้อยนะครับ
ครับ
มี5พิมพ์บ้าง10พิมพ์บ้างนะเนื้อแบบนี้บ้างนะครับผมถามว่า ถ้าหมดยุคคุณเนี่ยพระผมขึ้นชาร์ตแน่นอน
อ่า
เพราะว่าคนจะไม่รู้จักพระคุณเพราะพระคุณมีน้อยแต่พระที่มีเยอะแบบผมเนี่ย
ครับ
จะขึ้นชาร์ตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันข้างหน้าและอนาคตนะครับก็อาจจะเป็นนะครับขึ้นเป็นมรดกโลกก็ได้
อ่า ไอพี่ใหญ่รู้สึกไงพระของตัวเองไปตรงกับพระของโกกิติบ้างโกอ้วนบ้างของอาจารย์สุรพรบ้างอะไรเงี้ย
ก็เราก็ภูมิใจนะ เพราะเราไม่ได้รู้จักพวกเขาส่วนตัว
ครับ
นะครับโดยส่วนตัวเลยนะครับไม่รู้จักแต่พระดันไปงอกอยู่ที่นู่นโดยที่ว่าเราไม่ได้มีการซื้อขายกันเลยซ้ำ
อ่า
เขาเก็บในสไตล์ของเขาแต่ดันมาตรงของเรานะครับก็มันจะเป็นเรื่องเดียวกันเวลาผมดูพระสอนพระผมก็จะบอกว่าให้ดูพระก่อพระ
ครับ ครับ อ่า
นะพระไปโผล่ที่นั่นพระไปโผล่ที่นี่
อ่า ครับ
นะดันตรงกับที่เราถ้าไอ้นั่นเก๊ก็ต้องเก๊ทั้งกระดานนะครับ
ครับ อ่า
แต่นี่ไม่ใช่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยเห็นพระของเขา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีการเผยแพร่พระแต่ก็ต้องดูว่าเนื้ออ่อนเนื้อเข้มเนื้ออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ต้องวิเคราะห์เรื่องนี้ด้วยว่า เวลาดูพระเนี่ยนะครับต้องดูเนื้อจัดๆเอาไว้นะครับอย่าไปดูคำพูดเพราะคำพูดเนี่ยมันพูดไปเรื่อยๆนะครับแต่ดูพระเป็นเกณฑ์นะครับฟังหูไว้หูท่านจะอาจจะได้พระดีอันนี้ต้องฝากไว้
ครับ ครับ อ่า ครับ พี่ใหญ่อยากเห็นพระคนที่ขายองค์เป็นล้านขึ้นกล้องไหม
คือผมเชื่อนะไม่กล้าขึ้นกล้องหรอกฟันธงเลยนะครับเพราะพระเนี่ยเป็นเนื้ออ่อน
อ่ะ
เพราะพระส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเป็นจากในภาพนะแก่ดินสอพอง นะครับแล้วพระเนี่ยพิมพ์พระผิดปกติหนึ่ง
ไม่
เอวกระบอกเนี่ยผิดปกติ
ครับ
คือ ช่างหลวงคำว่าช่างหลวงแกะฝีมือได้แค่นี้หรอ
ครับ
มันต้องสวยดิครับช่างหลวง
ครับ
ไม่งั้นเขาจะมีช่างหลวงไว้ทำไม
อ่า
นะช่างหลวงโอ้โหหลวงวิจารณ์ท่านเป็นช่างหลวงที่ถูกแต่งตั้งโดยนู่นนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าช่างหลวงเขาแกะได้แค่นี้หรอ
ครับ
ใช่ไหมการที่เป็นช่างหลวงเนี่ยคือคุณจะต้องการวาดคุณต้องเก่ง
ครับ
การแกะสลักคุณต้องใช่ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยมันจะต้องลูดชั้นลูดแบนๆอะไรก็ไม่รู้
ครับ
อันนี้คือเจตนาแล้วอย่างว่าการสร้างพระสมเด็จเนี่ยผมต้องบอกตรงนี้เลยนะการสร้างสมเด็จ ไม่มีตำหนิในแม่พิมพ์นะครับไม่มีใครหรอกครับเอาไปใส่ในแม่พิมพ์เพราะเขาแกะด้วยหนึ่งไม้หินอ่อนนะครับดินหรือกระดองเขาจะแกะในรูป เขาไม่วางตำหนิเพื่ออะไร
ครับ
จดจำเลยว่าพระตัวเอง
ครับ
ไม่มีนะครับไม่มียังไงไม่มีตำราทุกเล่มในสมัยก่อนเนี่ยถูกเขียนบัญญัติไว้เพื่อชี้พระตำหนิตัวเอง
ครับ
เมื่อชี้พระตำหนิตัวเองนะครับอย่างพระเงี้ย นะมันมีตำหนิที่ไหนไม่มีแขนต้องลึกเอ้าแขนมันก็ต้องลึกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเกศต้องเป็นมะตูมพิมพ์เล็กยาหน้าบวมหน้าก็เขียนกันไป
ครับ เอ้ยวันก่อนผมได้ยินคำหนึ่งครับจุดจ่ายตังค์ไม่มีอยู่จริงนะครับมันต้องมีจุดพอใจจ่ายตังค์
ใช่เขาดูว่าเอ้ยดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ดูพิมพ์หรอก
<laughs> ครับ
เขาดูเนื้อ
อ่า
แต่ทุกวันนี้ที่เขาเล่นหากันเนี่ยเขาเชื่อคน
อ่า ครับ
เพราะว่าเขา
ไม่ได้เชื่อพระไม่ได้เชื่อตัวเอง
คือแทนที่ว่าพระเนี่ยเราพูดให้ใจตายตายมันก็ไม่เชื่อเราหรอก
ครับ
แต่พอมีนายกขึ้นมาตั้งตัวเป็นนู่นนี่นั่น แท้ตาเปล่าดูง่าย แห่ในกลุ่มเดียวกันได้หมด พระแท้มันต้องแห่ได้ทั่วโลกสิครับ
ทำไมแห่ได้เฉพาะกลุ่มเดียวกัน
อ่ะแล้วทำไมกลุ่มเดียวกันทำไมไม่เช่าพระเอ้าไหนบอกว่าแพงไงแพงก็ซื้อไว้สิ
เออ เออ
แล้วพอคนอื่นเอาพระเข้าไปปุ๊บบอกว่าเก๊เก๊เก๊
เออ
อ่ะจริงไหมอ่ะทำไมอ่ะในกอในขอในมีห้าเสือเนี่ยห้าเสือเนี่ยมีพระทุกคนเลย
อ่า
ทำไมในคนที่สี่ไม่ซื้อในที่สองที่สามไม่สลับซื้อ
ครับ
เห็นไหม นี่คือความผิดปกติแท้คุณต้องซื้อเก็บไว้ดิคุณต้องเก็บหมดเลย
ครับ อ่า
<coughs> จะบอกว่าพระแท้แพงแต่เป็นไม่ได้ คุณมีเงินอยู่แล้วเมื่อคุณมีเงินซื้อเลย
อ่า
ผมอยากให้ซื้อ
ครับไปซื้อเลยที่ไหนขายองค์100
ก็บอกอง
ล้านคุณไปเลย
100 ล้านซื้อเลยพระแท้คุณต้องซื้อไง
อ่า
ทำไมเขาไม่ซื้อกันนะ อ้างว่าราคาชนเพดานไม่เกี่ยวพระแท้ต้องซื้อเก็บไว้ดิคุณจะได้มีคุยได้คุณมีคนเดียวสมมติว่าในกอมี5องค์คุณก็ซื้อเลย500ล้าน5องค์
อ่า
ในขอมีก็ซื้อให้หมดอ่ะซื้อมาเป็นของตัวเราเองไง
เฮ้ย เฮ้ยแต่ พี่ใหญ่แต่ของพี่ใหญ่มีคนซื้อหมดเป็นของตัวเองมี
เจ๊สมมติว่าเราจะดูคนที่ดูต้องกดตรง
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
เออ
ไหนครับ
อย่างเงี้ยมันคือมันมองเป็นเสรีกว่า
สมมติว่าจะดูคนที่ดูหกคน ต้องกดตรงไหน
ครับ
ไอ้อย่างนั้นคือมันมองเป็นธุรกิจ
ครับ
และ
อืม
ดีดราคาให้สูงพอดีดราคาให้สูงปุ๊บ
ครับ
ปัญหาก็คือพระแท้ทำไมไม่ซื้อ
อ่า
พระแท้ไม่จำเป็นต้องมีใบ
ครับ
เพราะเราไม่ได้แฝงใบเลย
ครับ
เราแฝงพระนะครับ
พี่ใหญ่ถ้ามีคนซื้อพี่ใหญ่100 ล้านนี้จะกล้าคืน100 ล้านไหม
ก็ผมก็กล้านะผมอย่าง
อ่า
ที่ผมเห็นคนหนึ่งเขา
น้อยก็ต้องทำสัญญาไว้ก่อน
อ่า
อย่างน้อยอ่ะ 100 ล้านเนี่ยผมมีดอกแน่ๆ 10 ล้าน
ไลฟ์พระตอน กลางคืนนะ เขาดูรู้ได้ว่าใครมาดูเขา
เออ
คือผมมีดอกแน่ๆ10 ล้านเนี่ย
ผมยังไม่รู้
คือ ไม่ได้ทำอะไรเลยได้ต้อง10 ล้านอ่ะใช่ไหม
อ่าคืนเต็มราคาปีหนึ่ง
เนี่ยเหรอครับที่คุณดูใช่ไหม
ถึงเวลาก็ถอนเอาเงินคืนเข้าไปสมมุติ
เออ
สามคนยัง
นะถ้า
อ่า
รู้
มันเป็นอย่างที่ว่าจริง
ครับ
อย่างเงี้ยคืนเต็มกินดอกแต่ต้องมีในสนธิสัญญากัน
อ่า
ผมไม่รู้
ครับ
เพราะว่าเราต้องบอกกันว่ามันอยู่ที่การตกลงกันการซื้อขายพระเนี่ยคือราคา
ครับ
ก็ตรงนี้
ที่พอใจ
อ่า
นะครับไม่ใช่ซื้อไปแล้วแล้วก็จะไปคืนกันที่ลงที่ศาลมันเลอะเทอะ
อืม
ครับ
นะครับไม่มั่นใจก็อย่าไปซื้อนะครับไม่มั่นใจก็อย่าไปดู
ตรงนี้เหรอครับ
คือไม่ว่าจะซื้อพระจากใครนะครับถ้าคุณไม่มั่นใจหรือไม่เชื่อเขา
ไป
อย่าไปซื้อเสร็จเด็ดขาด
ใช่แล้วยิ่งไม่มีความรู้ด้วยง่ายเลยมีเงินแล้วโง่นะครับแห่กันไปถามว่าโดนกันกี่คนแล้วนะครับเยอะแยะมากมาย
อ่า อ่า อ่า
ราคาหลัก10 ล้านทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนพลาด
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาโง่นะครับเขาแค่อยากจะมีไว้ประดับบารมีแต่ว่าด้วยว่าเขาดูพระไม่เป็นแต่เขาเชื่อในศักยภาพของคนกลุ่มนี้นะครับไอเราก็มีศักยภาพในการดูพระของเราอยู่แล้วว่าพระของเรามี
ครับ ครับ
step แบบนี้แบบนี้เชื่อไม่เชื่อเช่าไม่เช่าเราบังคับใครไม่ได้เพราะว่าเราถือว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นการบอกสอนแนวทางในการศึกษาสะสมเท่านั้นไม่เกี่ยวกับ
สร้าง
การพาณิชย์โดยตรง
ครับ
ดูข้างๆหมดเลย
พี่ใหญ่ ทำไมไม่โชว์ตังค์บ้างหรือโดนภาษี
คือการโชว์ตังเนี่ยผมเคยโชว์นะแต่ผมโชว์ในซอง
อ่า
นะอาจจะเป็นกระซองกระดาษเปล่าก็ได้นะแต่ภาษีมันเยอะไงเรารู้ว่าการที่เราโชว์
อ่า อ่า
option ตรงนี้ไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยหนึ่งคุณต้องแสดงภาษีรายได้ละ
อ่า
นะคุณทำธุรกิจอะไรถึงมี
อ่า
อันนี้ต้องไปว่าอีกกระบวนการหนึ่ง
นี่นะครับใหญ่ชินบัญชรไม่เคยโชว์พระขายไม่เคยโชว์ตังค์
ไม่โชว์ครับส่วนใหญ่ผมจะไม่โชว์นะครับผมจะโชว์ว่านี่วันนี้มีพระอะไร
ครับ อ่า
เห็นอะไรนะแล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจเอง
ก่อนซื้อก่อนขายจะสอนให้ดูแบบนี้ด้วยกล้องพันเท่าขึ้นนะครับ
คือจะได้บรรยากาศในเรื่องของการดูพระด้วยนะครับแล้วสิ่งที่เราสอนเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องฟังเรานะ
ครับ ครับ
เรานำเสนอในสิ่งที่ดีๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการบอกสอนว่าพระร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับคุณขึ้นกล้องแล้วคุณเห็นอะไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับอายุได้ไหมเนื้อพระได้ไหม
ครับ
ก็ต้องเป็นองค์ประกอบนะครับส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจซื้อโป๊ะซื้อโป๊ะกันตลอดนะครับแต่ซื้อที่อื่นอาจจะแพงกว่านะครับเพราะเดี๋ยวนี้การตลาดเนี่ยมันมากนะครับออนไลน์ก็เยอะ
อ่ะ ครับ อ่า
ก็ต้องระวังเนี่ยแล้วก็มีการแฮ็กเฟซผมก็เพิ่งจะแจ้งความล่าสุดนะครับเอาเฟซผมไปทำเป็นเฟซปลอมนะครับหลอกโอนเงินบ้างขายพระแต่ไม่ส่งพระเยอะแยะตอนนี้ผมก็แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วแต่ว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงแต่เราต้องป้องกันตัวเองว่าวันนั้นเราอยู่ที่ไหนวันนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับ พี่ใหญ่ครับเงื่อนไขการแจกพระมีพิเศษยังไงบ้างครับ
วันแจกพระของเราเนี่ยคือวันที่15ตุลานะครับเวลา10โมงเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ 2ชั่วโมงเต็มไม่เกินเที่ยงเราจะปิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ใครที่นะครับใส่เสื้อตรุษจีนมานะครับเราก็จะแจกพระให้ในกรณีนี้นะครับ2องค์นะครับปกติเราแจกองค์เดียว
ใส่เสื้อสีวันตรุษจีน
ปกติแจกองค์เดียวนะครับ
ครับผม
สมมติว่าคุณใส่สีเขียวคุณก็ได้องค์เดียวแต่ถ้าคุณใส่รับตรุษจีนเนี้ยโอเคคุณรับไปเลย2องค์
อ่า ครับ
นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ
วันนั้นพี่ใหญ่ก็จะใส่เสื้อตรงสี
ใส่ ผมก็จะใส่ตรุษจีนเหมือนกันนะครับใส่เหมือนกันเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับก็
อ่า
เป็นการสร้างสีสันนะครับเพราะว่าถือว่าคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มงคล
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าทำพิธีอะไรก็แล้วเขาต้องใส่สีนี้กัน
ครับผม
นะครับก็ไปคิดแล้วกันว่าสีอะไรนะครับ
ก็เจอกันนะครับวันที่15
15 ตุลานะครับที่จะถึงนี้นะครับก็คือเลยประมาณสักอาทิตย์กว่านะครับก็เราจะได้เจอกันแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
ครับผม
FC ครูอาจารย์ทุกท่านที่นะครับมีเวลาว่างก็สามารถเดินทางมานะครับมาร่วมพิธีในการทำพิธีบวงสรวงนะครับขึ้นเสาเอก องค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ
ขอบคุณครับผม